เอา นมัสการครับปู่
เลขธูปงวดแล้วว่ามีหนึ่ง เห็นว่ามีหนึ่งอยู่เลย
ครับ
งวดนี้สิมีศูนย์ มีศูนย์
ครับ งวดนี้สิมีศูนย์ว่าติปู่
เออ มีศูนย์ หวยมีก็มี ถ้ามันไล่หลักมาน่ะมีอยู่ ถ้ามีศูนย์ มี 80 20 50 นี่แหละ
ครับ
หวยมีศูนย์
80 20 50
20 แต่หวยต้อง มันมี ที่มีหลักสอง วัดหลักสองที่นั่นอยู่ ที่มันเป็น ที่เป็น 20 นี่มั้งว่ะ
ครับ
มันมี 20 อยู่เนาะ
ครับ
20 มันก็มีแต่สอง หลักสองมี 23 ย่านหวยในหวยอย่างเดียว ย่านต้องสองเลย
ครับ 22 แล้วก็ 23
23 20 27 นี่หวย
ครับ
นี่
โอ้ครับ
หวย นี่ย่านอย่างเดียวตองสองแค่นั้น
ครับ
ตองสองนี่ หวยช่วงนี้มันออกตองหลาย มันบ่หนีไปไสดอก
ครับ
หวยนั่นน่ะ มันจะอยู่เนี่ยตองสอง คิดว่า โอ้ หวยนี่มันจะออกตองสองอีกบ่ งวดที่แล้วนึกว่า 112 อยู่ มันนั่น อันบ่นั่นแหละบ่
ครับ
ไว้ใจมันเท่าใด มันมาออก 21 เห็นบ่
ครับ
คิดว่าเป็น 12 เนาะ เนี่ย ว่าหวยมีหนึ่งอยู่ละ
ครับ
หวยงวดเดียวคือกันนั่นน่ะ
บอกง่ายๆว่า 20 80 50 แล้วก็ 23
23 น่ะ
แล้วก็สอง
หวยตองแล้วมีตองตอง 22
แล้วก็ 22
เลย ถ้าตองหวยตอง 22 เลย
ครับ แล้วก็ 27
นั่นแหละมีเรียน
ครับ
มันก็มีหวยลับนี่ มันจะกลับกันไปกลับมา บางเทื่อ
กลับกันไปกลับกันมาเนาะปู่เนาะ
บางเทื่อนี่สองนี่มันสิลง บางเทื่อมีศูนย์บนศูนย์ล่างก็ได้เด้
ครับ
หวยตัวนี้เนาะ มันจะมาแบบนั้นนะ
คันว่ามาศูนย์เนี่ยก็คือ 02 08 05 แค่นั้น
แต่หวยหลักศูนย์เนี่ยมันสิเป็นหวยหลักหน่วยพุ้นเด้
ครับ ครับ
หวยศูนย์นี่ หวยหลักศูนย์นี่เป็นหวยหลักหน่วย ยังแปด ครับ มันมากับแปดอันนี้เป็น 80 50 60 เนาะ
ครับ
มันสิเป็นแค่นี้ ถ้ามานั่นแบบปั๊บนี่มันจะเป็นหวยหลักหน่วยทั้งนั้นแหละ 20 ทั้ง 22 23 27 นี่ นี่มันจะเป็นหลักหน่วย หวยหลักศูนย์นี่
ครับ
หรือว่าเป็นหลักสิบหรือจะเป็นหลักหน่วย ฝันโมโหเด็กน้อยมันเล่นอยู่เนี่ย โอ้ยนั่น โอ้ย หวยนี่มีศูนย์คักๆ นะ
ครับ
หวยนี่ บ่ศูนย์กับสอง 20 ก็ 02 20
ครับ เว้าง่ายๆว่าติดเลขศูนย์ไว้เลย
ติดเลขศูนย์น่ะ
ครับ
ฝันว่านั่นนี่ เด็กน้อยมันเล่นในวัด มันมาเอาหยัง โอ้ย โมโหมัน ไล่มันก็บ่หนีก็เลยนั่น
ครับ
เลยติดเลขศูนย์เลยโลดนั่นน่ะ
ครับ
หวยงวดนี่ แต่บนนั่นปั๊บแล้วก็มี 20 นั่นว่า
ครับ
หวย 20 02 นี่แหละ ตัวนี้แหละ
ครับ
ถ้าคนซื้อหน่อยๆ โตนะ แค่ตัวนี้แหละ ตัวนี้ตองมีตองสองเลย
ครับ คันหนีศูนย์นี่ก็คือเป็นตองสองทันที
ตองสองทันที ถ้าหนีตัวนี้ตองสองเลยนะ บ่มีตัวอื่นเด้ ตัวอื่นบ่เป็นดอก หวยหลักศูนย์
ครับ
มีศูนย์แค่นี้แหละ นั่น ถ้ามีตอง ถ้าเป็นหลักสองมี 23 22 27 แค่นั้น
ครับ
ไงมีสามตัว อย่างละสามตัวนั่น
ครับ
แต่มันไป